สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะ วันหยุดของหลายๆคนแล้วนะ วางแผนไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างคะ หยุดเสาร์อาทิตย์ หลายๆที่ตอนนี้ก็ฝนน่าจะหยุดแล้วเนาะ ฝนน่าจะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เพราะว่ามันใกล้จะเข้าหนาวแล้วนะ อืม อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็โดนภูมิแพ้เล่นงานอยู่นะคะ อืม เป็นอะไรที่ต้องรักษาดูแลสุขภาพตัวเองจริงๆนะ แต่ก็พยายาม พยายามดูแลตัวเองดีแล้วนะ แต่ก็ยังไม่รอดนะคะ เป็นอะไรที่ทรมานมากเลยนะ โรคภูมิแพ้ ภูมิแพ้อากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เรามาดูข้อความของเขากันนะคะ วันนี้ไม่รู้เขาจะได้หยุดหรือเปล่าเนาะ เขาจะรู้สึกอะไรยังไงบ้างนะคะ วันนี้ ไม่กล้าถามเขาตรงๆ อุ้ย เราก็จะมาถามผ่านไพ่แบบนี้นะคะ มาแล้ว เอาเขาอยากมา เขาอยากบอกนะคะว่ารักคือคำตอบนะคะ หวานแต่เช้า อืม อืม ให้ฟังเสียงหัวใจตัวเองนะ อะไรอีก ไว้ เขาจินตนาการว่าคุณเปลือยอยู่ แต่ความรักครั้งนี้ทำให้เขากลัวนะ เขาก็ไม่เคยจินตนาการอะไรให้มันเพอร์เฟกต์มากมายนะคะ อืม ตอนเนี้ยแค่มองเขายังไม่กล้ามองคุณเลย ว้าย คุณจะเลือกเขาได้ไหมนะคะ ให้ไปหาที่ปรึกษานะ ให้ลองไปถามผู้รู้ อย่าไปฟังอะไรมาผิดๆนะ อืม เขาเป็นฮีโร่ของคุณนะ เขาเป็นฮีโร่ของคุณนะ แล้วเขาก็รู้ว่าคุณน่ะมาจากที่ไหนสักที่หนึ่ง อืม อืม มาดูอันนี้อีก แต่ตอนเนี้ยเขายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ โอ้ ทำไมอ่ะ แล้วก็บอกว่ารักคุณเนาะ เออ เขาอยากจะเอาคุณออกจากหัวก่อนตอนนี้นะคะ เขาไม่รู้นะคะ เขารู้สึกแย่ เขาเสียใจที่เขาไม่รู้ว่าเขาจะ handle สถานการณ์ตอนนี้ให้มันไปต่อได้ยังไง อืม ไม่รู้จะควบคุมสถานการณ์ตอนนี้ยังไงนะ คุมไม่อยู่นะคะ เขาหวังว่านะ เขาอะอยากที่จะดูแลคุณได้ดีกว่านี้ อืม เขาอยากนะ ตอนนี้เขาเหมือนกับ เขาพยายามออกห่างจากคุณนะคะ เขาไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ย เขาอยากอยู่กับคุณนะ แต่เขาก็กลัวนะคะ เขาอยากจะดูแลคุณด้วยตัวของเขาเองอ้าวแต่ก็กลัวนั่นกลัวนี่เนาะ คนขี้กลัวนะคะ กลัวไม่กล้านะ ไม่พร้อมอะไรอย่างนี้ ย้อนแย้งเนาะเขาว่า โอ้เขาบอกว่ามี third party มีใครบางคนมีอะไรบางอย่างแหละนะที่ทำให้ความรักของเอ่อความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันต้องแยกทางกันนะคะ อาจจะเป็นอีโก้ของเขานั่นแหละนะคะ เขาบอกว่าเขาปล่อยให้อีโก้ของเขามาทำลายความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะ ตอนนี้ขอเวลาให้เขาหน่อยนะขอเวลาให้เขาได้คิดหน่อยนะคะ เขาอะทำให้ เรื่องดีๆอะ มันกลายเป็นเรื่องแย่ๆไปก็เพราะตัวเขาเองนะ เขาคิดถึงช่วงเวลาดีๆนะเวลาที่มีเรื่องตลกๆคุยกันนะคะมันมีความสุขนะ แล้วเขาก็ไม่เคยรู้สึกถึง passion ที่มันเข้มข้นมากมายแบบนี้มาก่อนนะคะ อืมเขาบอกว่า เขาว่าโกหกคุณและไอ้คำโกหกเนี่ยแหละที่มันทำให้คุณกับเขาต้องแยกกัน เนี่ย secret มาอีกแล้วเขาไม่ได้บอกอะไรบางอย่างคุณแหละเขามีอะไรบางอย่างที่ไม่ได้บอกคุณนะคะ โกหกปิดบังเรื่องอะไร เขาบอกว่าคุณอะเป็นคนเดียวที่ทำให้เขาอะใจเย็นลงได้นะคะอืม แล้วตอนแรกอะเขาคิดว่าความรู้สึกที่มีต่อคุณน่ะมันน่าจะเป็นแค่ความหลงความใคร่นะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยนะคะเขาปล่อยให้ความรักนำทางนะคะ มันคือความรักต่างหาก คุณเป็นคนที่แตกต่างจากคนอื่นที่เขาเคยรู้จักนะแต่รู้สึกคุ้นเคยกับคุณมากมายเลยนะคะ เขาคิดถึงคุณทุกวินาทีนะคะ เขารู้สึกเหมือนรู้จักกับคุณมาทั้งชีวิตนะแต่มันก็มีอะไรบางอย่างแหละที่เหมือนเข้าไม่ถึง ไม่เข้าใจอธิบายไม่ถูกนะคะ เวลาเขาอยู่กับคุณรู้สึกเหมือนอยู่กับบ้านเลยมีความอบอุ่นนะคะ เขารู้สึกได้ถึงความรักที่คุณส่งถึงเขานะมันเหมือนกระแสไฟฟ้าเลยนะโอ้ เวลาที่เขายุ่งๆอยู่นะคะแล้วได้หยุดคิดถึงคุณขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกสดชื่นเหมือนได้สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปเลยนะโอ้ มาดูอันนี้อีกซิ เธอผิดตัว เออ เธอผิดนะ เธอผิดนะ รู้ตัวไหม อ้าว มาโทษกันอีก ห่างกันสักพัก อืม รักฉันได้ไหม เคยรักกันบ้างไหม โห อันนี้มาแนวน้อยใจแก อย่าทิ้งกันไปได้ไหม โห จริงจังมากนะ อะไร อยากเป็นเจ้าของหัวใจ รักเธอที่สุด โอ้ย ฉันทำเพื่อเรานะ อืม นี่ก็คือข้อความของเขาวันนี้นะคะ ก็ขอให้เลือกไปแต่ข้อความดีๆ ข้อความที่ถูกใจเนาะ ข้อความไหนที่ฟังแล้วมันไม่โอเค ก็อย่าเก็บไปซีเรียสนะคะ รู้สึกวันนี้จะสับสนย้อนแย้งเนาะ มีอารมณ์น้อยใจด้วยนะคะ ก็ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ คนที่คุณคิดถึงอยู่แบบนี้นะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะคะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นทุกวันนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ